ไม่ไหวบอกไหว ดาวพิมพ์ทองนุ่งบิกินี่ อวดความแซ่บได้ใจคนทั้งประเทศ ขึ้นแท่นเป็นสาวน้อยวัยแซ่บอีกคนในวงการบันเทิงเลยค่ะสำหรับนักแสดงสาวสวย ดาวพิมพ์ทอง ถ้าเอ่ยชื่อเธอขึ้นมา ต้องติดโพเรื่องความ sexy อันดับต้นๆของวงการบ้านเราแน่นอนจ้ะ เพราะเจ้าตัวมักออกมาปล่อยซีนเด็ดๆ ให้หัวใจหนุ่มๆชุ่มน้ำกันอยู่บ่อยๆ ล่าสุดทำเอาไอจีเดือดปุดๆกันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อสาวดาวออกมาปล่อยของนุ่งบิกินี่ตัวจิ๋วสีขาว อวดความเผ็ด เต้าล้นกระจาย โชว์หน้าท้องแบนราบอก เอว สะโพก เว้าโค้งสัดส่วนสุดเป๊ะ ผิวขาวออร่ากระแทกตา มาพร้อมท่าโพสสุดเร่าร้อน บอกเลยว่าลุคนี้ซูซ่าได้ใจคนทั้งประเทศจริงๆค่ะ